ได้ 4SN ตัวของเนมานั่นเองครับโอ้และขนมครับจัดเข้าให้อีก1เบรนน็อกดาวน์ไปนอกวงอย่างนี้น่าจะตายแล้วครับแล้วนีโอได้ผูมาแล้วชาลีตรงนี้ครับได้อาร์มันดอนมาด้วยครับแล้วที่เหลือรออยู่ค่อนข้างที่จะ
แฟดใส่หน้า เฮ้ย
บ่อยทีเดียวแล้วชาลีโดนเข้ามาตรงนี้เกาะแตกเข้าไปก่อนครับผมโอ้โหแต่เหมือนเพื่อนจะยังค้ำได้สวยอยู่ครับแล้วกลายเป็นอาร์มคิวยูทำได้ดีครับได้หมดตัวของหมูต้มไปแล้วนีโอตรงนี้ได้กิมริปเปอร์ไปน็อกดาวน์ไปและนีโอจัดเข้าให้ตัวสุดท้ายปิดงานแล้วพาตัวของทาโร่ครับคว้า winner ในเกมแรกนี้ไปได้ก่อนไปโคเอ็กได้ดื้อมาครับแล้วเจเลสตรงนี้ครับได้ตัวมาด้วยแล้วมิกเซอร์ครับจับมาอีกหนึ่งแล้วซันตรงนี้สุดท้ายได้มิกเซอร์ไปแล้วสุดท้ายแอตลาสครับฟอร์เลสกับซันจัดไปคนละ double kill ครับตอนนี้ครับโอ้โห
โอ้โหอย่าอ่านเลยครับทำไมเด้งขนาดนี้
ชาลีครับได้มาก่อนครับท่านผู้ชมครับแล้วนีโอด้านหน้าสเปรย์ยาวๆได้อาร์มคิวยูมา
โอ้ย เฮ้ยนีโอ
และจะทานเฟอร์มาตรงนี้โอ้โหสเปรย์ control อย่างเฉียบครับสำหรับทางด้านของนีโอนั่นเองครับแล้วสเปรย์กดเข้ามาอีกหนึ่งครับ
เฮ้ยนีโอ
double knock ไปครับแล้วนีโอ triple kill ครับ12 kill ไปแล้วแฮมทาโร่
แน่วะโอ้ยโบราเก็บตัวป้ามาได้การเล่นนอกบ้านตรงนี้โลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมดิกดีมยังหิวอยู่และโดนซ้อน2ตัวแบบนี้รับไม่ไหวฮะเป็นอัญญาที่เก็บตรงดีไปฮะอิบราสวนมา
มาเรื่อยๆเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับอาจจะไม่ได้เดือดเท่ากับ2ดอกแรกแต่มาแล้วแบมบีตรงนี้ได้ชนนี่มาครับแล้วโดนตัวของโบเทกลับคืนไม่ได้ครับแล้ววิ่งลูดมาตรงนี้ run and gun โดยแท้จริงครับ
ไม่ได้ใกล้เลยฮะแล้วสปอตเตอร์อีกจุดหนึ่งคัตเตอร์ไซด์ไปลงในพื้นที่ด้านหน้าของไฮบริดครับอุ้ยโดนยิงมาโดนยิงมาลากมาตรงนี้แล้วโดนแท็บมาสเตอร์ต้องวิ่งถอยมาก่อนสำหรับตัวหมูบินแต่ว่าตรงนี้ไม่รอดอยู่ดีบอลลี่ดักอยู่โซนด้านนอกแล้วสเปรย์มาดึงยาวๆสตรง
ทีฝ่ายเคาะมาแล้วยังไม่ได้โกคูครับก่อยังไม่แตกด้วยซ้ำครับแต่ตรงนี้เข้ามาแล้วกดอย่างต่อเนื่องกดอย่างต่อเนื่องแล้วสุดท้ายก่อแตก
อุ้ย มี โอ้โห
แล้วกิมลิปเปอร์ครับได้ในที่สุดนั่นเองครับโอ้โหและ
ได้หนึ่งได้สองแน่
ยังคงยาวๆตรงนี้แล้วกิมลิปเปอร์เป็น double kill ได้โกคูมาอีกหนึ่ง ให้การอย่างนี้อย่างชอบเลยครับโอ้โหแล้วนี่มันหนังแบบ
แลมโบ้นะ
โจรกรรมชัดๆแลมโบ้ท่านผู้ชมตรงนี้ขึ้นมาแล้วปุ๊บเสยเข้าไปก่อนหนึ่งและเฮนรี่มาอีกหนึ่งโอ้โหเซเว่นพีครับได้โรนินสวนกลับคืนไปด้วยครับแล้วเซเว่นพีสุดท้ายได้โรนินมาแซมโคเอ็กตรงนี้ได้เป็นโดไซแล้วซ้ำเป็นโดไซไปได้ครับ
ยังไงล่ะโอ้โหปิว แล้วปิวสอง โอ้โห แค่ไม่กี่ทีมแหละที่เหลือครบกันอยู่ครับ
ครับผม
โหแล้วมุมนี้เปิดโล่งเหลือเกินนะนี่ครับแอตลาสครับอยู่ใกล้ๆเป็นไฮบริดครับและด้านขวาก็มีหนึ่งทีมแล้วโดนคัตเตอร์ซ้ายใส่ลงมาแล้ว
ไวมากท่านผู้ชม คือถ้าคุณดูแบ็กเอาท์อ่ะแล้วคุณละสายตาไปนิดเดียวผมบอกเลยคุณตามเกมไม่ทันแน่นอนแล้วโอ้โหดีเฟนเดอร์แฟดขาวเข้าตามา
ตามทันไม่ทันแล้วตอนนี้ ยังไง
เติมก่อต่อครับนีโอครับโอ้โหพยายามจะดึง timing ให้ได้นะเฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ย เขาได้อยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยกลายเป็นเขาอยู่กลางวงกว่านะอย่างนี้
และชาร์จมาแล้วจากนีโอตรงนี้โดนระเบิดไปแล้วใหม่ครับกำลังจะตายเหลือคนเดียวเท่านั้นแล้วเป็นนีโอลูดหมดเลย2คนที่เหลือครับ
นีโอเฮ้ยนีโอ ติดของแฮมทาโร่หรือจะเป็น MVP ที่กลับมาคว้าเกมสุดท้ายได้เหมือนเมื่อวาน
มันก็จะ
นั่นนะสิ
เล่นแล้วยิงมาก่อน AVD ยิงใส่ขนมไปด้วย SMIS อย่างไม่โดนเต็มๆนะเฮ้ยแล้วพอหัวแบบนี้โดนเคาะโอ้โหขนมคมคมบอส
ก่อแตกเฮ้ย โอ้โหแล้วจูดสวยกว่าครับขนมครับแล้วเห็นแล้วครับเห็นมาอย่างนี้ defender มาก่อนหนึ่งทีตาจะบอดเพื่อนข่าวเหลือเกินแล้วลูดมาตรงนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อท่านผู้ชมขนมพาทีมคว้า winner ครับ
ยังไม่ออกมาแล้วเข้ามาแบบนี้สองหลังได้เลยหรือเปล่าทางด้านชาโดโดนยิงมายังกระโดดหลบได้แต่สุดท้ายไม่พ้นอยู่ดีครับตัวเจมเป่าทางด้านชาโดป่ะแล้วเจมเก็บทางด้านชาโดเก็บคิวตรงนี้ไปเลยทางด้านบนตรงนี้แล้วตัวของดีมเข้ามาซัดเก็บให้ครับทางด้านเดอะเอ็นเก็บตัวอีโบลาป่ะอีโบลาหายตามไปตรงนี้ทางด้านของเดอะเอ็นไม่รอดครับแล้วเป็นถุงดีมครับย้อนเวลากลับมาตรงนี้5วินาทีครับเข้ามาเจอแล้วทางด้านทูเดย์เลือดน้อยแล้วกันตามเข้าเป่ายิงกระโดดเข้าหัวไปแต่ว่าทางด้านหลังมีสมาชิกเพื่อนเขาที่ตามมายิงกันอยู่ครับตัวดีมยังหันกลับมารับได้ยังไม่เป็นอะไรฮะตัวของดีมครับ
เรียบ โอ้โห หายังไม่เจอเหมือนกันแต่เพื่อนเขาดันหนูแล้วเจอสเปรย์กดไปจะตายหรือเปล่าแล้วลงไปก่อนด้านล่างเกือบตายแล้วต้องให้เพื่อนซ้อนครับ
เจอฮะเจอละ คารูเซียครับตรงนี้มันกลายเป็นพลาดไปเลยครับคารูเซียขึ้นไปแล้วกลายเป็นเป้านิ่งอยู่ทางด้านบนโดนยิงเข้ามาเป็นทางด้านยูเซียเข้ามาสนทางด้านเจเลสได้ครับตอนนี้เจเลสเก็บตัวคารูเซียไปแต่สุดท้ายไม่ไหวครับทางด้านเฮดบีคว้า
โอ้
winner ไปก่อนในเกมแรกครับมารับทันครับใหม่ครับต้องตามไปรับด้วยครับบริเวณไก่ทอดใหญ่ตรงนี้
ใหม่ครับว่าไง
เปิดวงมาแต่ว่ายิงเข้าไปซ้ำแล้วเก็บได้เก็บแล้วเข้ามาล่าตรงนี้ต่อแม่นกว่าหรือเปล่าก่อแตกแล้วตัวเจแล้วทางด้านใหม่ครับเก็บได้ก่อนครับก่อแตกทั้งคู่แต่คิวได้ครับ
ต่อ เอ้ย ก่อนแล้วโกคูได้พอเลมาแล้วซ้ำแต่เกมอย่างรวดเร็ว
ต่อดาว YouTube กับลูกซองตรงนี้ครับยิงใส่ตัวแอตลาสไปไม่รู้ลูก
โอ้ ได้ไหม
ยิงยังไม่โดนยิงยังไม่โดนแล้วได้ตรงนี้ดาว
ได้ไหม
YouTube อัดเต็มที่เลยอัดเต็มเหนียวแล้วจะยิงอันที่2ด้วยแต่สุดท้ายไม่ไหว
ไปเลยแล้วโดนตัดก่อนมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้แต่ตรงนี้ไฟกันนากามาได้ MVP มาแล้ววันจุนก็ได้ไปอีกชาโดโดนน็อกแล้วน็อกหมดเลยโนเยส
ตาดาวก็หายฮะ
เลยแล้วเจอหนึ่งตรงนี้แล้วชาลีกับบูโต้มาเป็นคนละหนึ่งนะ
เก็บตรงนี้ไปได้ครับตัวนี้โอแล้วจะเก็บสวิตไปแต่ตัวเองเหมือนจะออกมาแต่ว่าลึกลึกแต่ไม่เป็นไรลึกแต่สองสองแต่สามสามระบบเกลี้ยงเลยครับสองคนรอดอีกหนึ่งคนไม่รอดต้มเสียชีวิตไปมีธนาชาลีที่ตามเข้ามาเก็บแถบตรงนี้แล้วเจอก่อนสเปรย์ซ้ำเข้าไปครับจิ้ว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 ไม่มีคนออกมาให้ยิงเลยครับ
ใช่ครับแต่ปืนรีเวล่าเนี่ยมันจะดีกว่าว่าเป็นเอฟซีระยะใกล้ตรงนี้รูดมาจากขนมทีเดียวเท่านั้นทูเดย์ตายไปแล้วรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นยิงผ่านสมองเรียบร้อยอีโบล่าก็โดน double kill ของขนม
คิวหรือเปล่าสำหรับแฮมทาโร่ครับเหมือนที่ท่านซิกแซกบอกไว้ว่าในฐานะของ TPP ที่ผ่านมาเขาได้เกิน
นี่ไง
20 แล้วนีโอหน้าวันนี้เป็นทีมเขียวตัวนีโอเองเลยแล้วตามเขาไปเหล่านี้โกคูกำลังจะจบสวนกลับมาได้ก็จริงชาลีได้ตัว
สวน
MVP มาแต่ว่ามันเหลือแค่โกคูคนเดียวเท่านั้นสุดท้ายแฮมทาโร่ 20 กว่าคิวตรงนี้ ครับตรงนั้น
เสียไปก่อนนะ
ตีที่ปะทะกับทางด้านนายวันวันอยู่คือเป็นทางด้านแฮมทาโร่ครับแล้วไดฮาร์ดเข้ามาแล้วครับตรงนี้บูธวิลลิสเปิดทางด้านไปดีก่อนแล้วมีคนตามเข้ามาซ้ำตรงนี้แต่ว่าสามารถที่จะเก็บชาลีได้ครับตรงไดฮาร์ด
ก่อนหน้านี้นีโอก็ได้คืนเหมือนกันนะและไดฮาร์กับสาวเฉลี่ยจากกันในส่วนคืนทันทีจากขนมเรียบร้อยและนีโอก็ได้คิวมานีโอ
เฮ้ย
triple kill เก็บไป3
คัตเตอร์ไซด์ลงมาด้วยนะครับทางด้านเน็กซ่าไปได้ส่งเด็กสเตอร์มาแล้วครับแล้วตรงนี้เฟรกลงมาก็จะได้สกูรับเต็มๆเลยฮะเลยสกูได้มาด้วยครับหนึ่งคนเต็มๆแล้วเข้าไปยิงซ้ำตรงนี้เป็น
เฮ้ย
double kill จากสกูฮะ
สำหรับแอตลานครับเดินมาบอสพยายามจะวนหาอยู่ในบ้านเนี่ยมี2คนใกล้ๆเหมือนกันโดดจู้อยู่แล้วสเปนกดไปแล้วเขาปิดประตูใส่ดาทันทีแต่ยิงทะลุกำแพงไปครับบอสได้เองมาก่อนนะ
เฮ้ย ใช่เอบีทีมีโอกาสนะครับมีโอกาสแล้วเขาไปเปิดประตูแล้วเขากำลังชุบอยู่กดหัวไปเลยเจ้าบอสแกะจะได้พี่เด็กได้ครับ
ชุบ เป็น2-2นะออกมาด้านหลังครับบอสซับบริชันอาจจะดีกว่านะ
สองทีมเหลือสองทีม
ถูกต้อง2-2 2-2ตอนนี้แต่วงมันกินบอสเหมือนกันนะแต่เขายิงซ้ายขวาดิออกมาปาดเลยตรงนี้แล้วยิงเอสเอไปจากเจคอบแต่ยังไม่ตายแล้วฉีดเข้าทางซ้ายดักไว้บอสน็อกโป่งเหลือแค่คนเดียวกิมลิปเปอร์ยังไงตั้งดีเฟนเดอร์ไปใส่หน้าเขากระโดด2คนจูอยู่แล้วไหวหรือเปล่า
ไม่ไหว
ไหวเอ้ยน้องหนึ่ง
เอ้ย
วัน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 ตรงนี้ยังไงแล้ววงกินมาซันโดนวงกินแต่เป็นซันครับ
เกินไปแล้วครับ
ตัวนี้วงบีบมาขนมอยู่นอกวงแบบนี้โดนยิงกดมาเอ้าขนมน็อกบูโซนไปสังงานและสวีปกันได้อยู่นะยูเซียมานิโอเคลียร์เซเว่นพีไปให้จากอิลิมิเนตเรียกขนมกลับคืนมา
แถบตรงนี้จากตัวของแฟรงค์เราก็ยิงตรงนี้เหลือคนเดียวฮะน็อตเหลือคนเดียวแต่ว่าโชว์ก็ได้ทางหน้าของวิเชอร์เข้ามาครับบิลมิเนตโดนยิงจากทางด้านหลังเหมือนกันแฟรงค์เข้ามาแล้วชุบเพื่อนก่อนบอกน็อตขึ้นมาก่อนเพื่อนเดี๋ยวคนมันจะหายไปมากกว่านี้
แล้วอิลิมิเนตเหมือนจะเหลือแค่คนเดียวนี่ไงมาแล้วแมนโนซายยิงกับเพื่อนอยู่แล้วเลิกชุบทันทีเพราะมายิงให้แล้วโชว์ก็โดนน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วแต่ว่าแฟรงค์มาเคลียร์ให้หมด
ครับ เฮ้ย โอ้มันมั่วซั่วไปแล้ว <laughs> นาน่าชาลีเก็บตัวของนาน่าชาโดไปครับแล้วแน็กซ่าก็ไปเก็บทางด้านคารูเซียได้ด้วยแล้วตูนิโอ
อุ้ยฟรี คมคม
ยิงตรงนี้กดเต็มๆก็ double kill โอ้โห
คมคม
อย่าให้เขาได้ฟรีครับตรงนี้ครับนาน่านีโอสเปล่าเข้ามานี่ได้ทุกคนครับเหลือโกคูดึงตามมาเลยทางด้านนินจาเขามาเล่นแล้วโกคูเหลือแค่เป็นศพนะฮะตอนนี้ครับ
ถูกต้องเพื่อนเขาอยู่ไกลๆด้านหนูเลยนะมาช่วยไม่ได้โอ้โหศพเดียว3กับ4คนตรงนี้ด้านบนเจอเด็กเตอร์ดีเฟนเดอร์ว่ายังไงได้เป็นเน็กซ่ากับน็อกดาวน์ดีเฟนเดอร์ไปได้ครับ
เจอกับยูเซียครับแล้วใครจะไปยิงแม่นเท่าพี่แกครับนีโอตรงนี้เอา
2 ทีม
scope จ่อนี่ยังไงก็ตายแน่นอนเราเล่นคนเดียวแล้วตรงนี้ทางด้านขวามีเน็กซ่าแต่ว่าขอสเปรย์เข้าไปในบริเวณ smoke ก่อนแล้วเพื่อนตามเข้าไปชาร์จซ้ายแล้วด้วยครับเน็กซ่านี้สวนกันมาได้ชาลีเป็น double kill ตัวเน็กซ่าเองฮะชาลีล่วงลงไปก่อนแล้วครับแต่ว่าระเบิดปาเข้าไปทางหน้าขนมยิงเข้าไปก่อนแล้วนี่ครับดีเฟนเดอ้ร์ลงมาคือรู้ว่าเขาอยู่ใน
3-3 โอ
smoke แล้วแชมป์จริงๆด้วยโอเคคือต้องบอกว่าเขาเล่นได้ดีในแผนที่แผนครับ911มี2คนนีโอเข้าไปแล้วเจอโอ้โห scope เดียว
ได้ปาซิวามาแล้ว
เฮ้ย
ที่กำลังชุบเมื่อกี้ไงแล้วไหลมาต่อยูเซียพยายามยิงให้เพื่อนแล้วติดแถบมาเตอร์มาก่อนสเปย์กดไปน็อกดาวน์ได้เหมือนกันยูเซียกับเซนเปียย้อนเวลากลับไปยูเซียแต่ย้อนกลับมาเจออยู่ด้านนอกเซว่ายังไงออกซ้ายมาแน็กซ่าเห็นแล้วกดได้เพื่อนยิงไปยิงหมูต้มมาตรงนี้แต่แน็กซ่ากระสุนหมด
โอ้ เอายังเหลือหมูต้ม
reload ก่อนไปทีนึงแล้วหมูต้มน็อกดาวน์แน็กซ่าได้คิวมาโจ500
ไปเก็บทางด้านคิวยูหายป่ะหายไปนี่แล้วยูชแนลอยู่ทางด้านนอกยูชแนลจะแชมป์
และแน็ก ยูซาด้าจะแชมป์แบบนี้มีโอกาสลุ้นเพราะด้านบนมี eliminate และพื้นที่มันเสียเปรียบกว่าต้องเข้ามาแต่ยูชแนลก็โล่งเหมือนกันโดนจ่ายมาแล้วระเบิดเฮนรี่กำลังจะน็อกแล้วเป็นใครผ่าสมองมาตรงนี้เล่นกันเอาไว้โจ 500ค้ำอยู่ด้านนอก
เอ้ยได้ วงบีบฮะ เราเฮนรี่ ลีดาตัวรอยิงอยู่ลีดาก็ไปใส่อิลิมิเนตออกหมดอยู่แชมป์แล้วแชมป์อะไอ้บ้า